สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้ หูฟูมาก วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งลองใช้มาแล้วหนึ่งอาทิตย์ ใครเคยเห็นบ้างเอ่ย V-Line Face เป็นเหมือน นวัตกรรมใหม่ในการ ยกกระชับหรือง่ายๆก็คือ หน้าเรียวโดยที่เราไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์นั่นเองค่ะ เพียใช้มาประมาณ ผ่านตอนนี้ใช้ไปแล้วสองกล่องก็คือสิบสี่แผ่น จะบอกว่าเพียก็เคยไปฉีดโบท็อกซ์สำหรับคนที่เคยไปฉีดแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ไปฉีดแล้วนะคือตอนนี้ไม่ได้ไปฉีดแล้วประมาณสิบเดือนได้แล้วค่ะเพราะว่า ไม่มีตังค์แต่ว่า จะบอกว่าตัวเนี้ย ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนกับ คือไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าหน้ามันเรียวขึ้นนะคะ ก็ ปกติพี่จะมีตรงนี้หน่อยนึงแต่นี่ก็คือรู้สึกว่าเหมือนมันเหมือนมันหายไป ใช้มาสองกล่องก็ประมาณสิบสี่วันใช้ติดกันเลยไม่ได้หยุด ก็ ง่ายๆวิธีการวิธีการทำงานมันง่ายๆก็คือ ในนี้จะมีเป็นแผ่นให้เรามาโปะตรงนี้ค่ะ แล้วจะมีเจล ง่ายๆก็เหมือนกับว่าเจลมันก็ไป ละลายไขมันของเรานั่นเองค่ะแต่ว่า คือแบบ ข้อดีของมันก็คือ เราไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องเสี่ยง แต่ว่าพี่ก็เคยไปฉีด เดี๋ยวจะกัดกรามให้ดูนะ แต่ตอนนี้คือจะบอกว่า สิบเดือนแล้วอะที่ไม่ได้ไปฉีดเดี๋ยวสาวๆดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ แล้วพี่จะกัด เห็นไหม พอกัดปุ๊บ เด้งออกมาอย่างนี้เลย ก็คือจะบอกว่า เป็นหลักฐานยืนยันได้ว่า ไม่ได้เกิดจากการโบท็อกแล้วกับผลของมันตัวนี้นะคะ ก็คือ นี่จะเป็นกล่อง Beauty V-Line Face ยังไม่ค่อยบูมนักในประเทศไทยเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามานำเข้าจากเกาหลีนะจ๊ะ ในหนึ่งกล่องก็จะมีเจ็ดแผ่น พร้อมกับ สายรัด หนึ่งชิ้น เดี๋ยวจะมาวันนี้จะมาทำให้ดู เอาผมขึ้นน่าจะบาง
เรานำเสนอเรื่องราวของสถาบันครอบครัวนะครับเรื่องราวของคุณเพชรนะครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับว่าชีวิตของเธอนั้นเริ่มต้นชีวิตมาเนี่ยก็ไม่ได้มีความรักความอบอุ่นในครอบครัวโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าเธอทำอะไรผิดตั้งแต่เกิดมาทำไมแม่คนที่คลอดเธอออกมานั้นถึงไม่รักเธอเลย
หน้าบาง
จนวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเธอได้โตขึ้นต่อให้ทำงานทำมาหากินขนาดไหน
ค่ะ มาเริ่มกันเลย
ส่งเงินส่งทองให้
สาวๆไม่ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องล้างเครื่องสำอางออกนะคะ
พ่อคุณแม่ ไหน
คือมันไม่เกี่ยวกัน
คือการที่ไม่ได้ความรักจากคุณแม่ จนทำให้เธอนั้นคิดสั้นโดยการฆ่าตัวตาย ด้วยการกินยานอนหลับเกินขนาดนั่นเองนะครับ แต่หลังจากที่เธอรอดและฟื้นออกมาฟื้นขึ้นมาได้นั้นภาพที่เธอเห็นภาพแรกนั่นก็คือ
ก็คือตอนนี้เพชรทำความสะอาด หน้าตรงนี้แล้ว แล้วก็
และทำให้เธอคิดได้ว่าทำไม
เช็ดให้แห้ง ถ้าเกิดว่า จะ
เราไม่
คือเราจะโทนเนอร์เช็ดตรงนี้หน่อยหนึ่งก็ได้
เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวในวันนี้อย่างที่บอกนะครับเราอยากจะส่งเสริม
ถ้าเกิดใครที่เกิดแบบแต่งหน้าหนาๆนะ ทาตรงนี้
ให้สถาบันครอบครัวเนี่ย
เช็ดแค่เหมือนกับ คลีนบริเวณนี้ค่ะ
เข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้น
แล้วก็
บางทีความคิดของผู้ใหญ่ในบางเรื่องถ้าเราไม่พูดเด็กก็คงไม่เข้าใจ
เจล เอาเจลออกมา
มันก็จะกลายเป็นความทุกข์ในใจเหมือนกับคุณเพชรที่พบเจอมาจนถึงเธอนั้นขนาดที่ว่า
จะเป็นแผ่น กลิ่นมันจะเหมือนกับ
เมื่อเธอเล่าเรื่องนี้กี่ครั้งเธอก็ร้องไห้ให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอต่อไปนะครับ
จะหอมก็หอม
หลังจากที่พ่อเธอได้เสียชีวิตลงนั่นคือความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากเพราะคนที่รักเธอที่สุดตอนนี้จากไปแล้ว
นี่
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ คุณแม่ ที่ ในความรู้สึกของเธอว่าไม่เคยให้ความรักกับเธอเลยนั้น
ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ก็น้อยจ้า
อยู่ดีๆก็มีอาการประสาทจอนั้นนะฮะในดวงตาดับมืดมิดไป แล้วก็ไม่สามารถรักษาได้
เราจะได้เป็นอย่างนี้มา
เธอจะทิ้งแม่เธอหรือไม่ เพราะเธอบอกว่าเธอไม่ได้รู้สึก ว่าจะต้องดีใจเสียใจกับสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่ได้ยินกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแม่ของเธอ
โปะตาม รูปหน้าเราก็คือ เคิร์ฟนี้
หลายคนคงอยากได้คำตอบนี้แล้ววันนี้
เอามาให้ถึงคอเลยนะคะ
เรื่องราวของเธอกันต่อเลยครับ หลังจากที่คุณแม่ตาบอด ตอนนั้นคิดไหม
แค่เข้ารูปหน้าเฉยๆไม่ต้องถึงแก้มนะ
ดูแลทำอะไรก็ด่าอย่างเดียว แต่ไม่เลี้ยงแม่
ประมาณนี้ค่ะ
คิดไหมแบบนี้ ไม่คิดในหัวตอนนั้นคิดอะไรบอกบอกว่าคุณแม่ตัวเองเนี่ย
เออ แล้วกับเข้ามาเลยอ่ะ
คิดว่าต้องดูแล
ต้องขั้นตอนนี้พี่จะรู้สึกว่ามันลำบากที่สุด
ไม่คิดอย่างนี้บ้างเหรอบางคนตอนที่ดูรายการอยู่อาจจะคิดนะรักลูกต้องมากรักลูกชายมากอย่างนี้ลูกชายไม่เลี้ยงสิ
เข้ามาแล้ว
เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นเลยเคยพูดไหม
นี่
เคยพูดแล้ว
เราจะเป็นอย่างนี้
ไม่ได้เพราะอะไร
เหมือนแบบ เหมือนต้องแบบเข้าเฟือกคอ
พ่อเป็นแม่เหรอ
แล้วก็
ก็ไม่แม่ครับ คุณแม่ตาบอดคุณแม่เปลี่ยนไป
ให้เรารู้สึกว่ามัน
เปลี่ยนเป็น
เกาะคอเรามากที่สุด
จากปกติคนที่โมโหดุร้ายอะไรเปลี่ยนเป็นไง
อืม อืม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 
แต่ก่อนไม่เคยมี แต่เดี๋ยวนี้ทำอะไรให้
เราจะเกร็งๆนิดนึง เอานี่มา
รู้สึกยังไงได้ยินคำนี้ตลอดหลายสิบปีที่ไม่เคยได้ยินคำว่ารักคำว่าเจริญเลยก็มีแต่สาปแช่ง แค่ไม่ทำอะไรก็ขอให้ชีวิตไม่มีทางดีขึ้น
อืม เข้าเลยก็
ได้ยินคำนั้นรู้สึกยังไง
เกาะ คือเอา อย่างนี้ โอ้ นะ แก้มเราจะขึ้นมา ลำบากมาก ตอนเนี้ยความรู้สึกเราจะแบบว่า ภาพน่าเกลียดมาก เห็นไหมพี่มีแก้มเยอะมาก นี่ค่ะ ตอนเนี้ยเราจะรู้สึกแบบ รู้สึกแบบร้อน มันจะร้อนที่ตรง แผ่นเจลที่เราแปะไปอะ ทรมานตัวเองอย่างนี้ หนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือว่าหกสิบนาที
ทำไมอ่ะทำไมไอ้นั่นคนที่รักรักรักไหนไม่รู้จักดูเออทำไมต้องเป็นเรา
ง่ายมาก
แม่เขาขนาดนี้เป็นไงล่ะเราต้องมาดูแล แรกๆ
พูดแล้วก็ เหมือนอารมณ์การเล่นเขา
ใส่อารมณ์กับเขาด้วยตอนนั้นจริงๆทำเลย
ทำจริงๆค่ะ ทำไมไอ้ลูกที่แม่รักที่เขารักทำไมไม่มาดูแลเขาล่ะ ใช่ไหม
หน้าอ้วนมาก เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเข้าที่แล้วตรงนี้มันก็จะมาบล็อกของเรา ทิ้งไว้หกสิบนาทีค่ะ ง่ายมาก เดี๋ยวพี่ขอตัวไป อยู่กับมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังยังไงมีอะไร อาจจะประมาณว่า ถ้าเกิดเห็นผลชัดกว่านี้ เดี๋ยวจะมาบอกข่าวสารอีกทีนึง อ่ะอีกอย่างนึงค่ะ เจลเนี่ย เดี๋ยวพอเวลาเราทำเสร็จใช่ไหมมันจะมีเป็นเหมือนกับน้ำเจลเหลืออยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือเอามาบิดแล้วทาแก้มได้น่าจะใสด้วย บ๊ายบาย